รายการด้วยดีมาโดยตลอด ในสัปดาห์หน้าเราจะนำเสนอเรื่องราวของกฎแห่งกรรม กฎที่ควบคุมทุกสรรพสิ่งค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ กับรายการนานาเทศนา นานาธรรมะ นานาสาระดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ประกอบเหตุแบบนี้ส่งผลแบบนี้ ประกอบเหตุแบบนี้ส่งผลแบบนี้ แต่นี่ timing ในการส่งผลน่ะมันไม่แน่นอน แต่อายุของคนมันสั้นเกินไปที่จะเห็นกรรมทั้งหมดที่ทำมา คนเลยไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม